สวัสดีเพื่อนๆชาว ROG Ally นะครับ ในคลิปนี้ก็มาทดสอบเกมครับ Persona ไฟว์ นะครับ ก็ปรับแบบกลางนะครับ แล้วก็เป็น สามสิบ วัตต์เทอร์โบนะครับ วันนี้มาดู frame rate เกมก็ไม่ได้สเปคอะไรใหญ่มากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะปรับกลางปรับต่ำปรับสูงก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เริ่มเกมที่ฉากแรกนะครับ การเล่นก็จอยใช้งานได้ทันทีนะครับ เข้าเกมมาจอยใช้งานได้ทันทีเลย ก็ปกตินะครับ ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เล่นได้ปกติเลย เกมนี้ก็มีเพื่อนๆ request มานะครับ ให้ทดสอบให้ดูหน่อยนะครับ สำหรับคนไหนอยากให้ทดสอบเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ครับนะหรือพูดคุยกันได้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ROG Ally นะครับ หรือว่าเรื่องอื่นก็คุยกันได้นะครับ พวกอุปกรณ์เสริม สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนกันนะครับ ก็ สั่งซื้อสินค้า นะครับ ได้ที่โพสต์ได้เลยนะครับ เล่นได้ปกติมากครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีสะดุดนะครับ ลื่นไหลดีมาก โอเคนะครับ น่าจะเห็นแล้วนะครับว่า เล่นได้ปกติดีเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร โอเคนะครับ ก็ เล่นได้สบายๆนะครับสำหรับเพื่อนที่สงสัยว่า อย่าเล่นเกมนี้นะครับ เล่นบนออนไลน์ได้ไหมก็ ไม่มีปัญหาครับ พูดง่ายๆตั้งแต่ทดสอบมาก็ ไม่มีปัญหาสักเกมนะ น้อยมาก ยกเว้นเกมที่แบบสเปคสูงจริงๆนะครับ จะมีปัญหา โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทดสอบ จบเพียงเท่านี้นะครับ